เป็นอะไรสวัสช้ขาดด้วยบน,น้องดาตอนเจ้เอามาเจ้าเสียบไฟลงมึงอยู่บอ,อบกอง,งมึอยู่ได้อยู่เลเอ่อขโมถือขโบถกระป๋บอกตายล็อกสวัรยังใหม่อยู่ยันสายไฟมันขาดมันเคยดูดตะหนึงนลย นั่นเครื่องมือบัวพร้อมเนาะนเครื่องมือบอัวนั่นเนี่ยมันเลยนั่นถ้าบัยิงวัวยิงท่ายอะไรกันเครื่องมือครบกันคือว่าง่ายพี่น้องกันเด็ดอันนี้คือว่าชาเนี่ยนาะพี่น้องถ้าว่าเครื่องมือเฮามีพร้อมมียังเนี่ยมันก็ง่ายอีแบบนึงพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่สมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะรบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนึงมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของว่าวินชายใจกันหน่ยพี่น้องเอ้ยอีก่นเก่านเดิมเนาะพี่น้องเนาะนเก่านเคยพี่น้องเอ้ยพพอกบ่าวเวียงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวว่าเวียงสิเข้าไปอัปเดตให้ FC เบิ่งหรือว่า ผมเอ่พี่น้องป้าลุงบัตรสุข,ขสุคนเนาะแม่์เมย์เอฟซีทางดายเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปอ,อยู่ทางบ้านทาเงเพื่อนของน้องไม้พี่น้องเลยพอดีเพิ่นจีเอาเอาลังคาขึน้นเนาะพี่น้องเนาะเอาลังคาขึ้นมุงทางดาก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเลยมุงลังคาพี่น้องลังคาด้ว่าสีเจิดจ้าเนาะพี่น้องเนาะสีส้มพี่น้องเลยทางดาก็มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้องป้าเมื่อวานนี้ ทางน้องจอยมาปั๊มดินห้องเพิ่นนายอยู่สี่ห้องอ่าดินห้องเพิ่นนายอยู่สี่ห้องพี่น้องเลยทงเรือสองห้องทางเรือสองห้องนี้แห่งนี่แหละแห่งบัดกรง,งเนี่ยแหละทางเรือสองห้องมีแต่ว่าห้องนั่นไหะดินมันยังอยากลายอยู่มีแต่ว่าเป็นตักมาเบืองนี่ ตากมาไวเบื้องน,นี้เขียดินปับดินอืมตากออกอืม,มาวานนี้อ่าขดโลเห็ดเฮือนนันห้องนันน้องสาราอะไรบ่ได้เเทคานตัวนั้นหุด้ดยุดตัวนี้ก่อนพี่น้อง เทียนงทายด้วยว่าเด็ดตรง,งพ่อแม,ม,ม่พี่น้องเบิร์นำการนำเพี่องเนาะทำได้บ้างมาชมกันโอ้โหอังคาเพื่อนเนาะมามาื่าวานนี่นเนาะบอกยังไม่ได้อยู่แ่บวานนี่นะพี่นองเป็นเดิมมุ่งไปแล้ว ก็ไวเรียบร้อยแล้วเป็นที่ที่ศพนาอพี่น้องเนาะชาบ้านล,ลงมายโอ้ยกระเบื้องอันไม้ชร่าเป็นนี่เป็นสีตับหมูสีนั่นเลยพี่น้อง chỉ tập mù đây mày sẽ ra phần nó bình thường à sẽ bài đi đó thằng non kê bảo can rồi cái này nhơn bò cái này nhơn chẳng cái gì nữa โอเคมาหอดถึงได้ซะน้องเทนี่มาหอดแต่ว้านฮอดแต่ว่านี่นนโดยเออมาเด็ดให้อ FC เบิ่งเออได้สิขึ้นไปเบิ่งทั้งๆเพิ่นออก็นีออ่พี่น้องเอ้ยตะบอกแถบปูนี่มันตกมันยังให้น้องเทหาเก็บด้วยน้องเทเด้อ ตะปูมันยังตกไงลายอยู่ได้หน่จะหากเก็บไป้รยไม่ตกหันตรงนี้มาได้ตัวลามันโคตมันยังก็ไว้ต่อขั้วตกยังขึ้นมือตึ่งนี้ก็บบ

เ<ม>ชียนดาวเ<ม><ม>พิ่นได้ยิงเพิ่นถนัดนี่นเ <c oughs> ชียนดาวเพิน่นใครรอกเพิ่นตะเก่าก็มีแต่เพนิ่น่นมงไม่ฉลาดเพิ่นเป็นเอาสีนี่เนาะสีตามูเลย

này cái <laughs> thằng đấy này đông dẹp rồi lại về đây đúng không? Sao nó bật? Sao đây? พี่น้องเอ้ยตรงน,นี้จะเป็นอ่าปอง,ป,องป่องขึ้นบันไดบันไดเพิ่นน้องพี่น้องปองบันไดคลางขึ้นเดี๋ยวต้องเห็ดอ่าประตูปิดทั้งๆอีกแล้วน้นองพี่น้องย,นยนันเล็กน้อยยันดูเพลินแรนมาตกลงเหนียวโอ้ยก็แห้งมันออตอนนี้ฮาก็เอาขึนกระมง,งอยู่ซีเพลินสอง สามสี่สี่แผ่นจะเป็นเจ้เป็นน็อตน็อตทองน็อตทองนี่มันจะได้อันลายกัวเนาะมันมันจะได้กัวน็อตตัวนั้นแต่ว่ามันสี่เวนเวนมันสี่ปวใหญ่มันสะมีแต่ยางกันนะสิยางน้อยถ้าพลาดหน่ิดนึงนี่อย่ากลัวน็อตตัวนีนะ้ตามที่เราเคยใส่มา Bi tay giang long môn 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 chào môn tôi môn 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 ปักตัวนี้เป็นปักกรมอืมมันก็อย่างคือเก่าเนาะมีปักไผบุวถกอย่งีไม่ได้ตอบหรอบ้านเออเออว่างไว้เช่นเออนอย่างใบรดดพระอาทล่มไฟแห้งแน่นิปักไผตัวไรบ้าน

Những chọn nha lăm này nhe nhá, uh. bay từ ninh <laughs> à, ngoài ninh chọn mười lăm ninh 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 nhìn, ninh này, Nhìn ninh này, là... nhìn ninh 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 พ่อตีเติมๆนี่ลมมาแห้งนี่โอ,โ,อโอยูมันลมเดยพี่น้องมันสูงเลยลมมันสูงงงมันนี่ขนาิเสียดเลยมันสัน่งม,มันสั่งน้นนองพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ก okay. mm ัดใชห้ามจิตเชิงคืนเออเนี้ยมันช่วงมันลมใช่พากอนพากอนเพื่อนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าขึ้นไปกะเจ้าขึ้นไปตาไห่เบาชงเป็นคนยืน

เพิ่นเราจะมากมัหมกคบ่ได้มานเนาะเพิ่นบ่มีมีแไฟต้องรองเห็นตัวนี้้ก่นมัมนแตบกาบาชาับเพ่อพุ่ดนมา้นงเิดี๋ยวรองขึ้นไปเทิงบุญอา่าลองขึ้นบ่งเิ่นมุ่งเทิงบุญก่อนพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วออ เน้าไปตุ้งต่อเมเดียวอดตไบาดมาเบิรนงพีกอนโอ้ตะพูเหมือนตอมินอะไรอย่ามเี้ยกะนอดใส่เด่มเดียวเนาะกองดอยเน่กองดอยโอ้โอ้เป็นใส่เดียมเดียวเอาวางใน nè bài, đây, nè, huênh huênh chuồng chaps, cháu nè đấy, cưỡi máy má bứng, coi bồเคย thấy, là băng đấy, thân tổ đấy bướng này dài chưa đấy bướng rồi, chạy giờ đi, chạy chạy đi, chạy chạy đi, này เอาไปก่อนตรนตรายตรนตรายอืมงับปูอย่างนบเลียวเยอะใจยังมันยังตีกอยู่พอยังยังยึดเป็นโบ้ได้เบิร์ดเจ้มี แถวเือนอนีเมเมนยแถวันแถวแถวชาวแถวยังเพิ้ลใชเบิถายอีกเดี่ยวหนมแถวพาแถวแถวชานี่เพิ้ลใช่นอตเบิคู่นนะบอกแถวชาวโดมันคือคุ้ยให้แม่ตกระบอกบ่ัก็ได้ใช่บเเพ่องเปอาตะปูอ่ ไปันคต้องการทางก็ต้องเงราคาบนรถเ้เป็นอนเนาะเป็นเรื่องนเป็นไอ้เรื่งเจ้าสงรว่มันเกแล้วะระปากเลยคได้บ่เรื่องเ Các bạn ba, tập bằng đấy, mọi người ở không? à, con. bác, bác ไปมัวตะปูเลยเนาะักเด้อขาเด้อง่ย้องาต้ออ้ข้วหอนตุปูอมันไรไกคเลย วงเป็นย่านวันคือรวยลูกเล็กย่านน่ด้คอยจ้าน่อยคอยกระลงนั่ด้วด้วยเจ้หน่อยคอยกระลงได้คอยยตงจากหลังคาเพือนอมนกจ้อยกับเพื่อนลุงหล่าไอ้นี่ตัวนี้แบบมันจะคุยเป็นยานแมไหมสูงเป็นรรออย่างถ้าขึ้นเลยเอาเสียวหลังเอ้ายงเห เลี้ยงมันหยอกกันเลยคู่นะดูลดูบาเงเด็กตั้าเสียบไรกหมันกันตอตันนตัั้นมาเสียบสักตัวนี้นเดเอาไวเด็กขาสุดมักแมสวานายปต้ป็ดกเป็น้า้นี่มันเจ้าหิวหิวสายมันสายมักขายในกุน ให้เป็คนเอาลองดูว่าจเจียวไ้หืองปล่าเรียบร้อยไดแล้วัวหัวที่เราอยู่ตอให้ให้ืัวชัวโอเคเลยค่ะใส่นอนแตมันเนียนอนอยู่เนาะส่วนลายตอบกบถือว่ามันนาครัว ไงเราตูงน he. ี่ยมันเขียวสีเชยย่รืันเป็นน้าสวะเแต่เาเท่าลวก็เี่ย้เลเรรครือเรยังทันได้แล้วยังทันได้แล้วเพื่อนยิงรบขางรบยังอีกยังอยู่เรกเผื่อได้เนี่ยังมาเผื่อนะเผื่อ หาขึ้นหาแพนย์บอมาขึ้นมาหาแพทย์เป็นเอาเงนเนาะเดี๋ยววันชิปนี้กัอ่า <c oughs> มาหนี่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องว่วเวียงยิงเสียวพี่น้องกันเนาะยานงานตกพี่น้องขึ้นมาได้โคจบคลิปลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ทางนังคาทางน้องน้องมุงอยู่พี่น้องยังไดงก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ทีได้ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดภาพการได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องขอเกล้าคว่าสบายดีสบายดีนิพพุคนเนาะ